สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook และไปพบกับวัตถุดิบหลักของนี้กันเลยนะครับ เครื่องในไก่นะครับ วันนี้ผมจะกินกึ๋นหัวใจแล้วก็ตับ และเดี๋ยวนี้ผมจะทำเมนูกับแกล้มให้ดูกันนะครับ โดยใช้เจ้าพวกเครื่องในพวกนี้แหละ ผมจะทำแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ เหมือนกับ Yakiniku แต่ว่าใช้เป็นกระทะแทนไม่ต้องเอาไปย่าง ไป ลุย สิ่งสำคัญสำหรับเครื่องในไก่นะครับ คือต้องล้างให้สะอาดไม่ให้มันมีกลิ่นเนาะ เกลือนะครับ ใส่ลงไปเลยเยอะๆ ขยำสักสองสามรอบนะครับ นี่นะครับ ไม่มีกลิ่นเลย ที่การหั่นกึ๋นนะครับ เวลาซื้อกึ๋นมาเนี่ย ผมซื้อของ ซี พี มาเนาะ เขาก็จะหั่นแบะครึ่งมาให้ เราล้างข้างในสะอาดละ ผมก็จะแบ่งเป็นสักสี่ส่วน หั่นตามตรงที่เป็นโค้งตรงนี้ที่มันนูนๆออกมานะครับ แบ่งครึ่ง ฟึบ ลงไปอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นเนื้อกึ๋นอย่างนี้ ผมก็จะใช้มีดบั้งโจ๊ะ โจ๊ะ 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 โจ๊ะลงไป แบบนี้ เพื่อให้เนื้อมันนุ่มนะ ส่วนหัวใจ ก็เขาทำครีมมาเรียบร้อยแล้ว ไขมันตรงนี้ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ผมก็แค่หั่นแบ่งครึ่ง โจ๊ะลงไปแค่นี้ ส่วนตับนะครับ ตับไก่จะไม่เหมือนตับหมู กลิ่นมันจะไม่คาวเท่า แต่ว่าเราก็ล้างระดับหนึ่ง แล้วก็ผมก็จะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำของผมเลยเนาะ น้ำเดือดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลวกเครื่องในเพื่อดับกลิ่นคาว ใส่พริกไทยลงไปหน่อย เครื่องในที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ลวกให้สุกนะครับ ประมาณสองนาที โอเค สำหรับซอส Yakiniku นะ มิรินครึ่งถ้วย สาเกปรุงอาหารครึ่งถ้วย เอาไปต้มให้เดือดกันนะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหย โชยุครึ่งถ้วยเท่ากัน น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมขูดนะครับ ตามชอบ ประมาณสี่กลีบ แอปเปิ้ลหนึ่งส่วนสี่ลูก คนให้เข้ากัน แล้วผมก็จะแบ่งไว้จิ้มสักหนึ่งถ้วย จิจิมิ หรือถ้าไม่มีใส่เป็นพริกป่นละเอียดก็ได้นะครับ จิมิลงไปหน่อยเพื่อเพิ่มความเผ็ดกับสีสัน ผมใส่พริกป่นละเอียดดีกว่า ใส่ไปเลยครับ เกือบเกือบช้อน ผมจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เครื่องในที่เราลวกนะครับ ลงไปผัดเลย ไม่ต้องผัดนานนะ น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ ใส่ลงไปประมาณ ตามชอบนะครับ ระวังหวานเกิน แล้วผมก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะ จนน้ำซอสที่เราใส่ลงไป มันงวด และก่อนเอาขึ้นนะครับ เนย ก็เล็กๆสักก้อนหนึ่งเพิ่มความหอม อุ้ย <laughs> โอเค แล้วก็ละลายลงไปเลยอย่างนี้ มันจะเพิ่มรสชาติที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ลองไปทำดูเลย กินแล้วครับ เครื่องในไก่ Yakiniku นะครับ ก็อันนี้เป็นเมนูสำหรับเป็นกับแกล้มเนาะ จริงๆแล้วถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากกินอะไรที่มันสีอย่างนี้ซ่าๆเนาะ <laughs> ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยววันนี้มาลองกินดู เดี๋ยวผมค่อยไปกินนอกกล้องเอา นี่ ผมเริ่มก่อนเลย อันนี้กึ๋น จิ้มกับซอสอย่างนี้ Yakiniku อันนี้ซอสอร่อยจริงนะ ลองไปทำได้เลย จะจิ้มกับเนื้อหมูหรืออะไรแล้วแต่เลยครับ อันนี้ผมจะเอามาจิ้มกับเครื่องในเนาะ อืม อืม <laughs> อืม ดีจริง กลิ่นมันกรึบ รสชาติของซอสนี่ที่เราลงไปผัดครับ มันซึมเข้าไป เราจิ้มกับอันเนี้ย ซอสเพิ่มเข้าไปอีก แล้วมีรสเผ็ดขึ้นมาอีก อย่างนี้เลย ต่อไปนะครับ ตับ อืม นึกถึงเรากินช็อกโกแลต มิลค์ช็อกโกแลต แต่แค่ตัดรสหวานกับรสช็อกโกแลตออก texture มันคืออย่างนั้นเลยครับ มันครีมแบบละเอียดเลย หัวใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนจริงๆ ไม่ต้องหั่นครึ่งแบบผมก็ได้นะ มันจะได้ชิ้นใหญ่หน่อย แต่ผมเนี่ย คอกับแก้ม <laughs> กินทั้งวัน ค่อยๆกิน อืม ตับไก่จะมีความหนึบๆ แต่ไม่กรึบ อืม แต่ทั้งหมดนี้ที่ทำมาไม่มีกลิ่นเลยนะ ตับไก่มันจะเป็นเหมือน texture เป็นเนื้อ แต่เป็นเนื้อที่หนึบ จะต่างกับกลิ่นนะ รวมๆแล้วทุกอย่างดีหมด อ๋อ นี่ จริงๆที่ขาดไม่ได้ครับ มายองเนส กึ๋น สักชิ้นหนึ่ง ก็บีบมาโยลงไปอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปกับน้ำซอสหน่อยนึง อื้อหือ อืม จริงๆนะ มายองเนสนี่มัน เข้ากับทุกอย่างอะไม่มีอะไรที่มันไม่เข้าอะ อืม ผมว่ากินกับตับจะยิ่งอร่อยนะ อย่างนี้แล้วก็บีบ บนตับ นี่ แล้วก็นี่ จุ่มกับซอส ผมอยากจะรู้ว่ามันจะ ฮะ มันจะได้ความครีมนะ อืม อืม ดีที่สุดเลย จิ้มกับตับนี่ดีที่สุดเลย ของจริง โอเค แล้วผมขอตัวไป enjoy ที่เหลือให้หมดก่อนนะครับ ผมรอไม่ไหวแล้ว ผมอยากไปกินกับน้ำดื่มซ่าๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย